สุรินทร์เนี่ยเป็น แหล่งรวมของพหุวัฒนธรรมเลย การกลมกลืนของวัฒนธรรม เรามีกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดหลักๆนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ กุย
ค่ะ
กลุ่มชาติพันธุ์เขมร แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ลาวนะครับ แล้วก็ส่วนในเมืองก็จะมีเสริมขึ้นมาคือกลุ่มไทยจีน นะครับ ในสุรินทร์นะครับ เรามีภาษาที่ใช้สื่อสารกัน ทั้งหมด3ภาษานะครับ ในกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็จะใช้ภาษาในพื้นที่ในชุมชนของตัวเองนะครับ แต่ภาษาหลักในการสื่อสารของเราเนี่ยจะเป็นใช้ภาษากลางในการสื่อสารกันทั้งหมด
พงศาวดารเมืองสุรินทร์เนี่ยเล่าไว้ว่าชาวกุยได้อพยพมาจากเมืองอัตตปือ และเมืองแสนปางในลาว เข้ามาตั้งรกรากในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่มีความสามารถด้านคชศาสตร์ที่ว่าด้วยการจับช้างให้ตรงตามลักษณะคชลักษณ์
และในสมัยพระเจ้าเอกทัตเนี่ยช้างเผือกแตกออกจากพเนียดหลวงกรุงศรีมาแถวป่าพนมดงรัก จึงโปรดให้ออกติดตามมาจนถึงเขตอำเภอรัตนบุรีในปัจจุบันค่ะ
และได้พบกับเหล่าผู้นำชุมชนชาวกุย ที่เขามีความชำนาญมาช่วยติดตามคล้องช้างเผือก ส่งคืนกรุงศรีได้สำเร็จ พระเจ้าเอกทัตก็ทรงพอพระทัยมาก จึงพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้แก่ทุกคน โดยให้ขึ้นตรงต่อเมืองพิมาย ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ในขณะนั้นค่ะ เชียงปุมหนึ่งในผู้นำชุมชนชาวกุย ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นหลวงสุรินทร์ภักดี ที่ตามประวัติศาสตร์ได้ระบุไว้ว่าเป็นเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรก ก็ได้แจ้งแก่เจ้าเมืองพิมายว่าจะขอตั้งเมืองใหม่ ทางกรุงศรีจึงยกให้บ้านคูประทายขึ้นเป็นเมืองใหม่ และได้ส่งบรรณาการแก่กรุงศรีราชสำนักจึงจัดตั้งให้หลวงสุรินทร์ภักดี เป็นพระยาสุรินทร์ภักดีค่ะ และได้ยกเมืองคูประทายขึ้นเป็นเมืองประทายสมัน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 1 จึงยกฐานะขึ้นเป็นเมืองสุรินทร์ในปีพุทธศักราช 2329 วันนี้ของทั้งหมดอันนี้เป็นของชาวกุยเลยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ แต่นี่พิเศษที่จะให้ดูตัวนี้
อันนี้เหรอคะ
ใช่ฮะ
มันคือไว้คล้องคอสัตว์หรือเปล่าคะ
ใช่ แต่ว่าไซส์ยิบ big มาก
เก่งอีกแล้ว หนูเดาว่าเป็นช้าง
ถูกนะ
มันจะเก่งขนาดนี้
นะครับ เพราะว่าที่เนี่ย
ค่ะ
เป็นชุมชนเลี้ยงช้างนะครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Elephant World ในศูนย์โคชศึกษาค่ะ อยู่ที่บ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมนะ อยู่ใกล้กับบริเวณวัดป่าอาเจียง ที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Elephant World เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของช้างเร่ร่อน ทางจังหวัดก็เลยมีแนวคิดที่จะนำช้างกลับบ้าน ก็เลยทำโครงการช้างคืนถิ่นนะครับ ก็เลยสร้างเป็น ศูนย์โคชศึกษาขึ้นมานะครับ น้องเฟิร์น
ค่ะ
เดินมาทั้งวันแล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากพี่เมื่อยขาสุด
เดี๋ยวพี่พานั่งแท็กซี่ดีกว่า
ๆไหนแท็กซี่อะพี่
นี่ไง
ฮะ
แท็กซี่ช้าง
แท็กซี่ช้าง ในพื้นที่ Elephant World ตรงนี้ค่ะเขามีอะไรบ้างคะพี่
ก็ไฮไลท์หลักๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 จุดนะครับ
ค่ะ
อย่างซ้ายมือเราเนี่ยก็เป็นโรงช้างสำคัญนะครับข้างในก็จะจัดแสดงเรื่องของ ช้างเผือกและก็ช้างสำคัญทั้ง9ตระกูลนะครับ
โอ้เป็นแบบช้างพิเศษ
ใช่ใช่
แล้วมีอะไรอีกคะพี่
ก็จะมีอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่ง ทางสุรินทร์เนี่ยจะเรียกว่าอียิปต์สุรินทร์
อียิปต์สุรินทร์
ใช่ โดยรูปแบบของสถาปัตยกรรมเนี่ยจะคล้ายๆของพีระมิดของอียิปต์นะครับ
โอ้ย
อีกส่วนหนึ่งก็คือลานแสดงวัฒนธรรมของช้างแสดงเรื่องราวเกี่ยววัฒนธรรมคนกับช้างอีกอันหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือหอชมวิว
โหนี่ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ใครมา Elephant World เนี่ยไม่ควรพลาดเลยใช่ไหมคะ
ครับมาสุรินทร์ไม่ควรพลาดนะครับ Elephant World นะครับ เดี๋ยวพี่จะพามาดูพี่ใหญ่ของเมืองสุรินทร์เรานะครับ
ไหนคะพี่
นี่ครับ
อุ้ยเขาคือใครอ่ะ
อันนี้คือคุณตาทองใบ
คุณตาทองใบ
ครับตอนนี้อายุก็53ผลงานนะครับถ่ายโฆษณาหลายเรื่องละครนะครับเป็นพี่ใหญ่ในวงการ
อุ้ยนี่เรามาเจอดาราเหรอเนี่ยเซเลบสุรินทร์เวอร์ จากที่เราผ่านมาในหมู่บ้านช้างนะคะหนูจะเห็นว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาก็จะมีลานจอดช้างอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะมีทุกหลังเลยมันเหมือนกับว่าเราเข้าไปในหมู่บ้านนึงแล้วก็มีรถจอดอยู่ในบ้านแต่ว่าแค่ว่าแต่ละหลังเนี่ยเขาจะจอดเป็นซุปเปอร์คาร์หรือว่าจะจอดเป็นรถขนาดเล็กหรือว่าจะมีจอดหลายๆคันหลายๆตัวอย่างนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะพี่
อย่างช้างที่อื่นนะครับเวลาเลี้ยงควานช้างก็จะไปผูกไว้ชายป่าหรือ ที่อื่นแล้วก็ตัวควานจะกลับมานอนบ้านแต่ช้างสุรินทร์เรานะครับ จะอยู่ที่นี่กินนอนด้วยกันนะครับเย็นก็จะพาช้างขี่ช้างไปอาบน้ำครับเสร็จแล้วก็กลับมาผูกไว้ นอนด้วยกันอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงครับ
เมื่อกี้หนูได้ยิน keyword ที่ว่าพาช้างไปอาบน้ำ
ครับ
อันนี้ที่นี่มีแบบโชว์อาบน้ำให้เราดูบ้างไหมคะพี่
อยากดูไหมครับ
อยากดู
เดี๋ยวพาไปดูกัน
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการคชอาณาจักรที่จังหวัดสุรินทร์เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพี่เขาอาบน้ำช้างกัน ไปเฟี้ยวด้วยกันกับ Multi Thailand 100 ที่มาหลากหลายเรื่องราวสุรินทร์อีสานมหัศจรรย์
พี่เป็นหนุ่มสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างนะน้องครับ